สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง IT around U ครับ วันนี้ครับมีข่าวอัปเดตจากทาง Google ครับ ก็คือ Google Bard นั้นนะครับ สามารถสร้างภาพได้จากตัวแพลตฟอร์มของตัวเองได้แล้วนะครับ ต้องบอกว่าน่าใช้งานมากเลยนะครับ แต่มีบางคนนะครับก็บอกว่ายังไม่สามารถใช้งานได้ เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ อาจารย์ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ความรู้ดีๆนี้ให้กับท่านอื่นด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลย อ่าโอเคนะครับ ก่อนอื่นนั้นนะครับ เราก็เปิดเว็บเบราว์เซอร์นะครับ เราก็ทำการล็อกอิน Google Account ของเราให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นครับที่ address bar ด้านบนนะครับ เราก็สามารถพิมพ์ bard dot google dot com ได้เลย รอสักครู่หนึ่งนะครับ เขาจะพาเราเข้าสู่แพลตฟอร์มของตัว Google Bard นะครับ อ่า คราวนี้เราก็จะมาลองสร้างภาพกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเฉลยก่อนว่า อ่าทำไมบางท่านบอกว่า อ่า ไหนบอกว่า Google อัปเดตแล้ว แต่ทำไมเขาไม่สามารถที่จะสร้างภาพได้นะครับ อ่า ลองดูนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะลองสร้างภาพให้ดูนะ ว่าปัญหานั้นคืออะไรนะครับ อย่างเช่น อ่า สร้างภาพ อ่า หญิงไทยอายุประมาณ ยี่สิบห้า ปี สวม ชุดไทยนะครับ โบราณ สวยงาม ยืน อยู่ที่สวนดอกไม้ อ่า แบบนี้นะครับ เรากำลังจะเขียนพร้อมเพื่อให้ เอ ไอ นั้นสร้างภาพตามพร้อมของเรานะครับ ลองกดส่งดูซิ อ่า ลองดูนะครับว่าจะสามารถสร้างได้หรือไม่นะครับ อ่า หลังจากที่เราส่งพร้อมเราให้ตัว เอ ไอ Google ประมวลผลนะครับ เราก็ได้คำตอบกลับมาว่า ฉันยังสร้างรูปภาพไม่ได้ จึงช่วยคุณเรื่องนี้นั้นไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือปัญหาที่หลายๆคนกำลังเจอนะครับ อ่า คราวนี้ทำอย่างไรนะครับ ทำไมอาจารย์สามารถสร้างรูปภาพอ่าสวยๆเหมือนตามปกที่อาจารย์เอามาลงแบบนี้ได้นะครับ เรามาลองดูนะว่าอาจารย์ใช้วิธีการไหน อ่า เรามาดูอีกแท็บหนึ่งนะครับ เปิดอีกแท็บหนึ่งนะครับ อ่า แล้วเราก็มาที่ อ่า พิมพ์คำว่าแปลนะครับ เราจะไปที่ Google Translate แบบนี้นะครับ อ่า สลับภาษาเป็นไทยก่อนนะ แล้วเราไปเอาพร้อมที่เราเคยสร้างไม่ได้นะครับ แบบนี้นะครับ อ่า คัดลอกมา Ctrl C นะครับ แล้วมาที่ตัว Google Translate นะครับ วางพร้อมนั้นลงไปอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้นะครับ อ่า เราจะลองให้ อ่า ใช้ภาษาอังกฤษเป็นตัวสร้างนะครับ สวมชุดไทยโบราณ สีชมพู อ่าแบบนี้นะครับ เพิ่มไปนิดนึงนะครับอ่าลองดูนะ แล้วเราก็ทำการคัดลอกตัว prompt ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ จากนั้นกลับมาที่ตัว Google Bard อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองสร้างอ่าลองวาง prompt ลงไป แบบนี้ครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ลองดู ลองดูครับว่าถ้าเราเปลี่ยน prompt นั้นเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราจะสามารถสร้างได้หรือเปล่า ตอนนี้นะครับ เอ ไอ ก็ตอบกลับมาว่าชัวร์นะครับ แน่นอนที่สุดนะครับ นี่ก็คือภาพผู้หญิงไทยสวยงามนะครับ อายุประมาณ ยี่สิบห้า ปีนะครับ ใส่ชุดไทยสีชมพู ชุดไทยโบราณด้วยนะครับ แล้วก็ยืนอยู่ในสวนดอกไม้ เขาจะ generate มาให้เรา สอง รูปแบบนี้ครับ ถ้าเราคิดว่าอยากได้รูปเพิ่มเติมนะครับ เราก็สามารถกดที่ปุ่ม generate more ตรงนี้ได้เลยนะ เขาก็จะสร้างให้เราอีก สอง รูปนะครับ อรอสักครู่นะครับเท่าที่อาจารย์ลองเล่นนะครับ รู้สึกว่าการสร้างภาพด้วย Google Bard นั้นนะครับ สร้างได้ค่อนข้างรวดเร็วมากเลยนะครับนะอ่าโอเคครับ เราก็จะได้รูปตาม prompt ที่เราต้องการนะครับ เทคนิคก็คือเราจะต้องเขียน prompt เป็นภาษาอังกฤษนะครับนะอ่าถ้าเป็นภาษาไทยเราก็จะได้รับการปฏิเสธเหมือนแบบนี้นะครับนะอ่าดังนั้นเนี่ยตัวช่วยในการเขียน prompt ที่ดีสำหรับท่านที่อาจจะไม่ถนัดภาษาอังกฤษนะครับ เราก็สามารถใช้ตัวแปลภาษาของ Google นะครับ โดยการพิมพ์ภาษาไทยนะครับ แล้วก็ถูกแปลงเป็นภาษาอังกฤษนะ แล้วเราก็คัดลอกข้อความนี้ครับ มาวางใน Google Bard อีกครั้งหนึ่งนะครับ หากว่าเราชอบรูปนี้นะครับ เราก็สามารถคลิกนะครับ เพื่อขยายดูรูปนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อทุกอย่างถูกต้องนะครับ เราต้องการรูปนี้มาใช้ประโยชน์นะครับ เราก็สามารถที่จะกดปุ่ม Download Full Size ที่ด้านขวาบนตรงนี้ได้เลยนะครับ กดปุ๊บนะครับ ใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ รูปที่เราได้เลือกนั้นก็จะถูกทำการจัดเตรียมนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดลงมาที่เครื่องของเรา ตอนนี้คือดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะลองคลิกดู อ่า นี่ก็คือรูปภาพ อ่า ที่เราได้สร้างนะครับ Google Bard ก็ถือว่าเก่งนะครับ สามารถสร้างภาพได้ตามโจทย์ของเรานะครับ หญิงไทยอายุประมาณ ยี่สิบห้า ปี สวมชุดไทยโบราณสีชมพูนะครับ ยืนอยู่ในสวนดอกไม้นะครับนะ ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาอีกก้าวหนึ่งของตัว Google นะครับ ที่ได้ใส่ฟีเจอร์ในการสร้างภาพนี้เข้ามาในตัวแพลตฟอร์มของตัวเองนะครับ เท่าที่อาจารย์ได้ติดตามนะครับ รู้สึกว่าตัว Engine ที่ใช้ในการสร้างภาพที่อยู่เบื้องหลังจะชื่อว่า Image Gen ทู นะครับนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่เราก็ต้องไปติดตามความสามารถอีกครั้งหนึ่งครับว่าตัว Engine นี้นะครับสามารถที่จะสร้างภาพได้เยี่ยมเหมือนกับตัวของ DALL-E นะครับของตัว OpenAI หรือไม่นะครับโอเคครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็จะมีเพียงประมาณเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับตอนนี้ช่องอาจารย์ก็มีการให้สมัครเป็นสมาชิกนะครับเราก็จะได้ดูวิดีโอคลิปที่ advance มากขึ้นนะครับแล้วก็มีเทคนิคที่เยอะมากขึ้น